พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะไปเลยค่ะ
สาวๆเป็นไงบ้างครับวันนี้
งาน เปิดตัวที่
ไปก่อนไปก่อน
มาเลยก็ รู้สึกดีใจค่ะขอบคุณไอชีอีด้วยนะคะ ที่จริงๆก็คือนอกเหนือจากเชิญเรามาร่วมงานเนี่ยเรื่องนี้ที่เราได้เปิดตัวไปไอชีอีเขาก็เป็นผู้ร่วมอำนวยการสร้างนะคะ แล้วก็เราพวกเราก็คือเป็นยูริคู่แรกสำหรับไอชีอีที่ได้สร้างยูรินะคะหยดฝนกลิ่นสนิมขึ้นมาก็ดีใจแล้วก็วันนี้แฟนคลับก็มาให้กำลังใจกันแน่นเลย ไป
อ่ะคนอื่นความรู้สึก
ก็ฝากติดตามแล้วกันค่ะวันที่ 23 พฤศจิกาที่จะถึงนี้นะคะ ก็ฝากติดตามรับรองได้เลยว่าสนุกแล้วก็เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มากๆ
ฝากติดตามซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมด้วยนะคะ นักแสดงทุกคนแล้วก็ทางทีมงานก็คือตั้งใจกันมากๆกับเรื่องนี้แล้วก็ดีใจที่ได้ on air uncut version ผ่าน iQIYI ที่จะได้ดูทั้งหมด 190 ประเทศทั่วโลกค่ะก็ดีใจที่พวกเราทั้งทีมที่ถ่ายนะคะ จะได้แบบสู่สายตาชาวโลกกันสักทีกับเรื่องนี้ก็คาดหวังแล้วก็ตั้งตารอว่าจะเป็นยังไงเพราะเมื่อกี้แค่ตัว teaser trailer ก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยแล้วคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ถ่ายไป
กับกระแสของซีรีส์ที่มันมาแล้วตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
หรอ ก็แอบลุ้นเหมือนกัน เพราะว่า มันเป็นซีรีส์ที่เรื่องของอาชีพมันค่อนข้างละเอียดอ่อนเช่นแบบแพทย์นิติเวชแล้วก็เป็นตำรวจด้วย การไขคดีคำศัพท์ต่างๆ สิ่งที่เราต้องทำการบ้านก็มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ รวมถึงความคาดหวังของแฟนๆนิยายหยดฝนกลิ่นสนิมที่เขาอยากที่จะรอติดตามดูหลายๆคนรวมถึงแฟนคลับอิงล็อตที่ก็รอหลายๆ part อย่างเช่น love scene หรือว่าบู๊หรืออะไรก็ตามในเรื่องนี้ที่เรากำลังจะร่วมกันทำให้มันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็มีความตื่นเต้นอยู่พอสมควร
เป็นไงบ้างกระแสมันมาแล้วนะตั้งแต่ยังซีรีส์ยังไม่ on เลยอ่ะทุกคนก็พูดถึง
กดดันกดดันเป็นธรรมดากดดันเป็นธรรมดาแต่ว่าก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
เทรนแล้วด้วยซ้ำ
แล้วก็เมื่อกี้พอได้เห็น trailer teaser รู้สึกว่าตัวหนูเองที่เป็นชาลันก็ถ่ายทอดออกมาเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์แบบในเวอร์ชันฉบับของหนูได้มากที่สุดและเชื่อว่านักแสดงทุกท่านก็ทำเหมือนกันแน่นอน
น้องๆสองคนบ้าง
เป็นพี่หลินเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่ก็ชาวตึกส้มอย่างพวกเรานะคะ ก็มีคู่พี่ฟ้าแล้วก็ชาล็อตนะคะแล้วก็อย่างหลินกับมีนาที่เราไม่ได้เป็นคู่จิ้นกันตั้งแต่แรกก็พี่หลินก็มีโอกาสนะคะที่จะให้เราสองคนมาแสดงก็คิดว่าน่าจะดึงแฟนคลับของแต่ละคนกันมาได้คนละแนวแล้วก็คนละแบบกันคิดว่ารอบนี้น่าจะสนุกแน่นอนค่ะ
เรียกร้องว่าแบบน่าติดตามแน่นอนสำหรับ
ใช่ค่ะผม
ให้ผ่านเลย
ที่สามได้เลย
มาฝากซีรีส์เรื่องนี้เลยนะติดตามกัน
ก็ฝากซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมไว้ด้วยนะคะ จะสามารถรับชมได้นะคะ ทางช่องวัน 31 แล้วก็ uncut ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้ดูทางช่อง iQIYI นั่นเอง ซึ่งวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะได้รับชมพร้อมๆกันแล้วค่ะ มีทั้งหมด 10 EP ด้วยกันนะคะ เป็น ซีรีส์แนวยูริที่เราสะท้อนสังคมด้วย มีเรื่องของการไขคดีความถูกต้องต่างๆ แล้วก็นักแสดงสมทบทุกคนในเรื่องนี้ก็คือได้ตัวระดับ top มาเลยก็ว่าได้ค่ะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูความตั้งใจของพวกเราสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมค่ะ
โอเคค่ะพี่ฟ้าไปค่ะค่ะ แกรนประกวดจบเลยมันไม่จบกับดราม่าข้ามประเทศกับ เมียนมาค่ะในมุมของพี่ฟ้าเป็นยังไงบ้างคะกับไก่แต่
คือจริงๆ ตอนภาพที่เห็นแบบเหตุการณ์ขึ้นแล้วยังเห็นว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ทำไมหลินไม่อยู่ตรงนู้นเนาะตอนช่วงที่เราถอดจะได้ให้แบบว่า
เออ
เห็นใส่เลย
เออ
หยิบต่อไปเลยอะไรเงี้ยคือจริง ๆ ก็แอบ ทุกคนก็นอยหมดนอยหมด เพราะว่าในช่วงระยะเวลาเก็บตัว ตอนวัน prelim วัน final เนี่ย ยังมี list ของเขาอยู่1ใน 3ตอนนั้นหนูอยู่ฮ่องกงก็คุยไลน์กับบอสอยู่ว่า
อ่าฮะ
สามคนเนี้ยคิดว่า
ต้องแน่นอนต้องไทยคนหนึ่ง
ต้องอยู่1ใน 3อะไรเงี้ยก็มีชื่อของเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่พอเกิดเหตุการณ์ขึ้น
อืม
ก็มองว่า ความที่น้องเขาอายุยังเด็ก
อืม
วุฒิภาวะต่างๆ รวมถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดณตอนนั้นมันทำให้เหมือนแบบเขาเป็นอุปทานไปพร้อมๆกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็ยอมรับว่าทั้งเราและองค์กรก็แอบนอยเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆอ่ะปีที่แล้วเขาก็ได้รองหนึ่งไป และปีนี้ได้ที่สามไปด้วย เรามองว่าจริงๆประเทศไทยเรายังไม่ไปถึงตรงนั้นเลย โอกาสที่จะเข้าติดกันอะไรเงี้ย ตำแหน่งทุกตำแหน่งมันมีคุณค่าอยู่แล้ว อย่างที่เราบอกว่าจริงๆตำแหน่งมันไม่ได้การันตีเรื่องของรายได้หรือชื่อเสียงสุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่ที่ว่าพอเราประกวดเสร็จไปอ่ะแต่ละคนจะเอาไปต่อยอดยังไง เพราะว่าอย่างตัวน้องเองได้ที่สามแต่มันก็สามารถที่จะต่อยอดได้เยอะเช่นเดียวกัน แล้วก็ตำมงกุฎมันมีค่ามาก เชื่อว่า 70 ประเทศที่เหลือเนี่ย ทุกคนอยากมายืนอยู่ตรงนั้นหมดใช่ก็ยอมรับว่าแอบเสียใจแต่ว่าสุดท้ายทุกคนก็ต้อง move on ต่อไป ตอนนี้ทุกคนก็happy ดีค่ะ
กับคำที่เขาบอกว่าเขามาเพื่อแบบ ต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟ้ากับ
ความหมก
ยังไงบ้าง
จริงๆไม่แปลกทุกคนมาคืออยากได้ที่หนึ่ง
จริง
เพราะว่าทุกคนมาก็มีความคาดหวังของ ประชากรในแต่ละประเทศอยู่แล้วเพราะก็เป็นตัวแทนของแต่ละประเทศแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬาด้วยว่าสุดท้ายเราต้องยอมรับในการเก็บตัวเรารู้อยู่แล้วว่าใครควรจะได้ไปต่อใครควรจะได้ตำแหน่งนี้ใครควรจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็อยากให้ชนะใจตัวเองถ้าเราชนะใจตัวเองมันก็จะพอใจกับสิ่งที่เรามีพอใจกับสิ่งที่เราได้ แล้วก็พอใจกับโอกาสที่ผู้ใหญ่เขามอบให้ด้วย
อิงฟ้ามีโอกาสได้สัมผัสเขาที่ไม่ได้อยู่บนเวทีบ้างไหมว่าจริงๆแล้วเขานิสัยเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เข้ากอง
จริงๆ หนูได้เจอน้องก่อนเพราะว่าตอนที่เราเปิดตัวภาพยนตร์วิมานหนามน้องกับ ND อ่ะก็ยังมาเราก็ยังรู้สึกเฮ้ยน่ารักทั้ง
มาถ่ายรูปเออ
ND แล้วก็ทั้งตัวน้องเองแบบเขาอยู่เป็นในการทำงานแบบมาก่อนนะ มาดูวี่แววในการทำงานนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอสิ่งที่เกิดขึ้นก็ยอมรับว่าโอ้ก็แอบตกใจค่ะ
อย พี่หลินเองพูดว่า
แต่หลินน่าจะรู้ดีกว่าคนอื่นเราอยู่ห้องเดียวกันใช่ไหม
ใกล้
ค่ะเป็น roommate กันค่ะ
รูเมทเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆ หนูไม่ได้อยากจะเจาะเรื่องนิสัยของเขา เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการประกวดสักเท่าไหร่ เพราะว่าการประกวดก็คืออยู่บนเวที ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง แต่ว่าภาพที่ทุกคนเห็นแล้วก็สิ่งที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนตัดสินใจที่จะแบบโอเคน้องเขาเหมาะสมกับจุดไหนอะไรเงี้ย ก็คือเป็นภาพที่ทุกคนเห็นพร้อมกันมากกว่าหนูเลยไม่ได้อยากจะแบบพูดถึงเรื่องนิสัยส่วนตัว เพราะว่าหนูมองว่านิสัยส่วนตัวน้องเขาค่อนข้างที่จะแยกแยะได้กับการที่ประกวดนางงามอะไรเงี้ย
ที่จริงเขามีความเป็นตัวตนของตัวเองจริงๆมั้งไหมหรือว่าเขาจะต้องฟังทุกคนฟังคนอื่นอะไรเงี้ยไม่มีความเป็นของตัวเองเลยจริงๆ
อันนี้หลินไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องการประกวดก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องแล้วก็ทีม เป็นหลัก
เวลาตอนพักอยู่ด้วยกันเขาอยู่ที่ห้องตลอดเวลาเวลาอยู่ พักอยู่ที่ห้อง
ก็อยู่ค่ะ
หลังเวทีมันมีสิ่งว่าแบบให้กราบพูดถึง
อะไร
ที่พี่หลินพูดถึงเวที
คุณแม่ <laughs> เอาจริงๆหนูหนักใจมากเลยแบบที่ต้องตอบเรื่องนี้แล้วก็หนูแค่รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวน้องแล้วก็ทีมเลือกที่จะทำเนี่ยก็คงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของทีมเขาแล้ว เราเลยไม่สามารถที่จะมาแบบพูดได้ว่าแบบเออสิ่งที่เขาทำไปมันถ้าหนูพูดไปอะภาพลักษณ์น้องเขาอาจจะเปลี่ยนไปอีกอะไรอย่างนี้แต่หนู แต่
พูดอะไรเนี่ยพูดเถอะ
ไม่แต่หนูเชื่อว่าการตัดสินใจของทีมเขาอะคือเขามองว่าถูกแล้วอะไรอย่างนี้
พี่ฟ้าด้วย แฟนมี เป็นยังไงบ้างความพร้อม
คือจริงๆต้องบอกว่ามันเริ่มจากการที่เป็นการจ้างงานจากแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยใช่พอเป็นการจ้างงานจากแฟนคลับก็เลย
แบบนี้17
ไทยด้วยแล้วก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศด้วย
อ๋อ ไม่ถึงแฟน
ทั้งไทยและประเทศที่แต่ประเทศที่เพิ่งกลับมาเป็นยังไงบ้าง
จะมีที่ใช่จะมีใครมาบ้าง
ที่เพิ่งกลับมาอ๋อคอนเสิร์ต
ที่เพิ่งกลับมาเออ
อ๋อโอเคแล้วก็คือเป็นการจัดฮ่องกงใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ก็จริงๆภาพรวมก็โอเคค่ะ รู้สึกว่าถ้าเราผ่านในจุดที่มันยากๆไปได้ มันก็ทำให้เรามีวุฒิภาวะแล้วก็ความมืออาชีพมากขึ้น จริงๆหนูก็สามารถจัดคอนเสิร์ตเองได้แล้วแล้วหนูรู้สึกว่าหลายๆอย่างที่เรา ได้ทำเองได้ดูเอง ก็ทำให้เราเก่งขึ้นในการดูระบบหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยด้วย
พอเจอแฟนแล้วเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเราก็แอบเกรงอยู่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราอ่ะมีท้ายแฟนคลับคนจีนมาฮ่องกงอย่างเงี้ยบ้างหรือเปล่า แต่พอไปถึงก็มี แฟนคลับมาให้กำลังใจมาพูดคุยมาร่วมเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็เป็นภาพบรรยากาศที่
พี่หน่อยเป็นยังไง
ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆค่ะทางฮ่องกงทาง inter fan ที่บินมาจากบางคนบินมาจากอเมริกาก็มีหรือว่าประเทศใกล้เคียงบราซิลก็มาเหมือนกันค่ะก็รู้สึกว่าดีใจที่ยังมีแฟนคลับแบบจากทั่วมุมโลกมาคอยให้กำลัง ใจแล้วก็ support เราโดยเฉพาะ อิงล็อต fan meet จะมาถึงในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ด้วย ก็เชื่อว่าน่าจะมีหลากหลายแฟนคลับหน้าอาจจะเป็นหน้าใหม่ด้วยแล้วก็แบบหน้าเขาเรียกว่าหน้าเดิมๆที่เราได้เจอกันอยู่แล้วก็ได้หน้าเก่าได้มาเจอกัน
เก่า หรือว่าหน้าเก่าไปทำหน้าใหม่
อ่า
เหมือนเป็นการรวมตัวของแฟนคลับอิงล็อตในรอบโอ้โหน่าจะ3 ปีเพราะเราไม่เคยมี fan meet ที่ประเทศไทยเลยปกติจะมีแต่แบบที่ต่างประเทศรอบนี้เป็นครั้งแรกค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ
ก็ติดตามได้เนาะทั้งหมดเลยผลงานต่าง
มีอะไรอยากจะถาม
ทำได้นะ
อ๋อโอเคค่ะก็ฝากด้วยนะคะซีรีส์สนิมนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนนะจะขอแค่ไม่ใช่ว่ากันนะ ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปจะเพิ่งสิดูจ้าที่คนมองก็พี่เสื้อเขียวนะครับ พี่นุ่มใจเย็นๆใจเย็นๆ
มีอะไร
ถ้าที่คนก็ให้น้องสีเขียวครับน้องสีเขียว
ก็จะปีใหม่ตรงนี้